ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกการติดตั้งโดรนกับมือถือนะครับ เข้ากับมือถือนะครับ เพราะว่าโดรนของเรามันมีกล้องนะครับ มันสามารถส่งภาพมือถือแบบ real time ได้นะครับ real time คือปัจจุบันนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเอาคู่มือมาก่อนนะครับ คู่มือนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มันจะมี คิว อาร์ code นะครับ ให้เราสแกนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องสแกนก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ อืม แล้วเราก็จะสแกนนะครับ ชึบ พอสแกนเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ มันก็จะมาเป็นแอปนี้นะครับ นี่นะครับ ในนี้มันจะเป็น เอ็กซ์ ไอ แอล Pro นะครับ นี่ แล้วเราก็กดติดตั้ง ติดตั้งได้เลยนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ นี่ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ของการนำโดรนขึ้นบินนะครับ เป็นแค่ขั้นตอนแรกเฉยๆนะครับ เสร็จนะครับ อยู่ทางขามันออกก่อนนะครับ ขาโดรนของเราออกก่อนนะครับ นี่ทำค่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาระวัง นี่นะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งคือสำคัญสุดเลยนะครับ ต้องเอาที่ครอบเลนส์ออกด้วยนะครับ นี่ที่ครอบเลนส์ไม่งั้นเวลาเราเปิดทำงานแล้ว มอเตอร์มันจะร้อน มอเตอร์มันอาจจะไหม้ได้นะครับ เพราะมันมีมอเตอร์กันสั่นของมันนะครับ นี่ เอาออกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดดูหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งคือเช็คแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แบตมีอยู่ประมาณสองขีด แบตมีสองขีดนะครับ แล้วก็กดแช่ไว้ประมาณสามวินะครับ เครื่องถึงจะติด นี่ถ้าได้ยินเสียงตึ๊ดๆ แล้วก็ไฟขึ้นอย่างนี้ ก็แสดงว่าเครื่องเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็มาเปิดรีโมทของเรานะครับ กดหนึ่งครั้งลงไป ให้มันดังเสียงติ๊ดติ๊ดนี่ครับ รีโมทติด ในรีโมทก็จะบอกสถานะนะครับ สถานะของรีโมทแล้วก็สถานะของโดรนนะครับ ตอนนี้โดรนของเรามีอยู่สามขีดนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จอย่างนั้นเราก็ เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ เข้า นี่ แล้วเราก็เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ของโทรศัพท์นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เลือก เอ็กซ์ แอล Pro นะครับ กด เอ็ก แอล Pro นะครับ แล้วก็ไปที่แอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับ เอ็ก ไอ แอล Pro นะครับ ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ คือการทำให้โดรนจับ จี พี จับ จี พี เอส นะครับ มันสำคัญยังไงก็คือ มันจับ จี พี เอส ตรงไหน มันก็จะมาลงตรงนั้นนะครับ ก็ก็ทำการ calibrate ก่อนนะครับ เขาจะเรียกว่า calibrate นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ มันทำตามขั้นตอนนะครับ คืออันดับแรกคือตั้งขนานกับกับพื้นโลกนะครับ แล้วก็หมุนจนจะได้เสียงดังตืดนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ เอาหัว หัวหัวที่เป็นกล้องด้านบนขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็หมุนประมาณสามรอบนะครับ ให้มันได้เสียงตืดนี่นะครับ พอตืดเสร็จแล้วก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เตรียมบินได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วก็จะเห็นภาพที่ได้นะครับ ภาพที่ได้ขึ้นกับโดรนก็จะอยู่นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้หลานมาช่วยช่วยถือกล้องด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเตรียมพร้อมที่จะบินได้แล้วนะครับ ก็คือการเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการเชื่อมต่อโดรนกับมือถือ แล้วก็การพร้อมบินเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะลองทดลองบินเลยนะครับที่ว่าง นี่ดูนะครับ จะบินแล้วนะครับ ก็คือ โยกปุ่มโยกเป็นรูปตัว วี ตอนนี้ดาวเทียมขึ้น สิบสี่ ดวง ก็คือบินได้โยกเป็นรูปตัว วี นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือโดรนก็หมุนแล้วนะครับ นี่นะครับ ใบพัดโดรนก็หมุนเรียบร้อย พอจะขึ้นแล้วครับ แล้วก็ต่อไปก็เลื่อนคันโยกขึ้นนิดเดียวนะครับ ไปแล้วนู่นครับ ข้างบนไปแล้วนะครับ นี่นะครับคือขั้นตอนง่ายๆของการเชื่อมต่อนะครับนะครับ ขั้นตอนง่ายๆของการเชื่อมต่อโดรนกับมือถือนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าโดรนของเราก็แบตจะหมดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ ก็ขอจะเอาโดรนลงก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ